วันนี้เป็นช่วง เดือนสิงหาคม วันนี้มีโอกาสมาข้างนอกมาเป็นท้องทุ่งนา เดี๋ยวจะ พาไปชมรังนกกันรังนกธรรมชาติที่เขาอยู่ตามท้องนาแล้วก็ เป็นนกนกอะไรไม่แน่ใจนะแต่ว่าเป็นนกที่บิน บินขึ้นสูงแล้วก็บินลงต่ำตัวเล็กๆครับคล้ายๆกับนก พวกนกกระจิบ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูรังกัน นี่ครับ บรรยากาศช่วงเดือนสิงหาประมาณ กลางกลางเดือนก็จะมี ช่วงนี้พอดีพายุเข้าพอดีพายุ มู่หลานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวมาดูรังนกกันครับนี่ครับดูแลดู ลักษณะรังของเขา จะกลมกลืนธรรมชาติแล้วก็การถัก คอเขาเนี่ย ดู ดูเป็นธรรมชาติมากครับ ดูมีข้างในมีไข่ไหม นี่ดูลักษณะปากรังของเขายังยังใหม่ๆอยู่ครับน่าจะอยู่ เขาน่าจะยังอาศัยอยู่ จะพยายามสัมผัสให้น้อยที่สุดเพื่อจะไม่ให้ติดกลิ่นของของของคนนะครับ เดี๋ยวกลัวเขาจะไม่อยู่แล้วก็กระทบ อ๋อมีมีจริงด้วยไม่แน่ใจว่า เป็นไข่หนึ่งฟองครับลักษณะเป็นจุด ลักษณะเป็นจุดเนี่ยนะ ไม่แน่ใจว่าเห็นกันไหม แต่ว่า แต่ว่าไม่อยากสัมผัสกลัว กลัว เป็นจุดคล้ายๆกับใบหญ้า ใบวัสดุที่เขาทำนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวช่วงเขาฟักตัวเรามา มาดูลูกเล็กๆของเขาอีกที เดี๋ยวพยายามจะซูมให้ดูว่ามีมีไข่จริงๆ เขาจะทำพยายามให้เกาะนี่ไงครับไข่ของเขาเห็นแล้ว เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วง เดี๋ยวช่วงใกล้ๆเขาฟักตัว เราเรามาเรามาดูลูกของเขาอีกที นี่ครับไข่เขาหนึ่งฟอง หนึ่งถึงสองฟองเนี่ยแต่ว่าหนึ่งฟองแน่นอนครับเนี่ย ลักษณะจะเป็นฟองนี้ เป็นจุดๆคล้ายๆกับใบหญ้าคา ครับเนี่ยลักษณะรังเขาก็จะอยู่ สูงจากพื้นประมาณ สองฟุต สูงจากพื้นประมาณสองฟุตก็จะกลมกลืนกับธรรมชาติครับถ้าถ้า ถ้ามองแค่เลยผ่านไปเนี่ยก็คือจะไม่สังเกตดีจะไม่เห็นนะครับ ช่วงนี้ นี่ครับทุ่งนา มีต้นข้าว ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ไปดูอีกรังกัน รังนี้ปล่อยเขาไม่นี่ครับ ถ้ามองจากจุดนี้ ไปบริเวณนู้นที่เป็นต้นหญ้าคาเหมือนกันผมรู้สึกว่าผมจะเห็นมีมีไข่อีก มีรังเขาอีกนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ลุยน้ำไปเลย พอดีเมื่อคืนนี้มีมีฝนตกเลยออกมาดูทุ่งนาสักหน่อยครับข้าวที่ หว่านไว้ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นหญ้าซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูรังนั้นกันว่าเขาจะมี ไข่ไหม จุดที่พบรังเขานี่อยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับ ผมเห็นอยู่ตรงนี้แถวๆนี้แหละ รังของเขาถ้ามองดูผิวเผินจะไม่ค่อย เห็น ตรงไหนเหรอ เดี๋ยวนะ เนี่ย นี่นี่ นี่เสียงของเขาแหละ นี่นี่เขาเขาน่าจะระวังไข่รังของเขาอยู่ใกล้ๆนี่นะครับแต่เขาใกล้ๆนี่แหละ นี่เนี่ย เนี่ย เสียงของเขา ผมมองมาผมเห็นอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราตามไป เราไปดูตัวกัน ผมพยายามจะให้เห็นตัวเขาตัวเขาจะเล็กๆ นี่ตามคันนาจะเป็นต้นหญ้าคาซะส่วนใหญ่ แล้วเขาจะมาอาศัยทำรังอยู่แล้วก็กิน แมลง จับแมลงเป็นอาหาร ตามยอดข้าวครับ ก็เป็นระบบนิเวศที่ดีอย่างหนึ่ง จากจุด จากจุดที่มองเห็นตรงนี้นะครับ นี่เป็นรังปัจจุบันเขาที่ที่ที่อยู่ใหม่ๆแล้วก็มีไข่ด้วย แล้วก็มาอีกจุดหนึ่งห่างกันประมาณ สิบเมตร ตรงนี้ครับ อันนี้ จะเป็นรังเก่า ที่อยู่ บนหญ้าคาเหมือนเดิม แต่เป็นรังเก่าแล้วเขาน่าจะ ไม่อยู่นานละ น่าจะเป็น ยังไม่ไข่ มาทำทำไว้ ดูดูดูท่าจะไม่ปลอดภัยเขาก็เลยย้ายแล้วก็ไม่มีการอยู่แล้วก็ เขาย้ายไปอยู่ตรงนั้น น่าจะเป็น จุดนั้น แล้วก็จะไปดูอีกจุดหนึ่งที่ผมที่ผม มา มามามองไว้ เห็นนั่นแหละ อยู่ ตรงนู้นนะครับ อ่าครับ ตรงตรงเนี้ย เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน จะลุยน้ำไปเลย ตรงนี้น้ำเยอะหน่อย เขาจะอยู่เป็น รังเขาอยู่ใกล้ๆกัน อีกรังหนึ่ง อยู่บนหญ้าแฝก อันนี้ รังนี้เก่าแล้วล่ะน่าจะเขาจะไม่อยู่อีกเหมือนเดิม น่าจะเป็นนอนทำนอนหรือเปล่า ไม่มีไข่ นี่ครับลักษณะของเขาคล้ายกับรังหนูแดงนะ แต่ไม่ใช่รังหนูครับเป็นรังนก เราจะเลาะมาอีก รังนี้เจอแล้ว ลักษณะ น่าจะยังใหม่อยู่ เพราะดูจากการ โน้มใบไม้เข้ามาปิดทางเข้าของเขา ลุ้นดู อ๋อ อันนี้ ไม่ใหญ่นะ แต่ว่า น่าจะยังไม่ไข่ครับ ไม่มีแต่ว่าน่าเขาน่าจะมานอนอยู่ เพราะว่า ใบไม้ ที่เขาดึงเข้ามาทำรังเนี่ยยังเขียวๆเหลืองๆ โอเคเดินไปอีกเผื่อเจออีกเผื่อโชคดี ถ้าตามวิถีชนบทก็จะอารมณ์ประมาณนี้ครับ มีโอกาสก็ ขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยวแล้วก็เดินตามทุ่งนา ของชาวบ้านได้ ว่าเพราะว่า ชาวบ้านตามวิถีชนบทของทางอีสานนี่ จะค่อนข้างใจดีครับ มี มีมั้ง ให้ดูบรรยากาศ ทั่วไปของหน้าฝนเดือน สิงหาคมประมาณวันที่ยี่สิบครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมสองห้าหกห้า ขึ้นไปบนคันนาดีกว่า โอเค ไม่น่าจะมี น่าจะเป็นรังเดียวที่โชคดีแล้วก็ มีไข่ของเขาอยู่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ตรงนั้นนะครับมองไป เดี๋ยว เราจะมาลุ้นดู ว่าเขาจะฟัก ช่วง ช่วงที่เขาฟัก อาจจะมาแอบดูช่วงเย็นๆ ตอนนี้เขาอาจจะออกไปหากินอยู่ โอเคครับขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังแล้วก็ คำตำหนิติชมกันได้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ